ครับ สวัสดีครับ เอฟซีของพ่อสมานพารวย มื้อนี้พ่อสมานพารวยก็มาเฮ็ดตามสัญญาเพิ่น บอกเพิ่นว่าคันเลข
ออกมา สรุปจุดธูป 15 ค่ำ ออกมา ประมาณ 4 2 3 4 2 2 4 2 3 3 2 ออกมาแล้ว เฮ็ดตามสัญญาเพิ่น ประมาณว่าจะออกมา ประมาณใจ สองตัว ประมาณหลาย ประมาณตัว ประมาณใจ สองตัว แล้วก็มาไม่ ข้ามาข้าผู้ยาสู แล้วก็ของหวานของข้าว เป็นของหวาน ของหวาน เกษตร เป็นสาย เป็นต้นยอด เงินไหลมา ทองไหลมา วันที่ 16 พฤษภาคมนี้ ให้เอฟซีพ่อสมาน ให้พ่อสมานพารวย ที่จุดธูป ขอบารมีเด้อ พ่อสมาน ท่านดาวดึงส์ ผู้รอหา ผู้รอเข้า ผู้สีโทยาปทุมมา เสด็จพ่อที่มาเสด็จแดงมา ผู้ที่เสด็จผู้ที่ตาที่คือพ่อสมานลูกหลาน พ่อสมานพารวย ขอโชคขอลาภ แต่ข้ามาเสียไป เป็นขอบารมีเป็นวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นี้ ขอบารมีเป็นลูกตัวนี้ลูกประมาณเอาไว้แต่เลขออกมา เป็นเหยียบเป็นยังไง มันออกตัวไหนเป็นรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัว สามตัว ออกมา
พายมื้อนี้พ่อหมานก็สิได้จุดธูปไหว้พระซะก่อน ครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับ ซอยกันเด้อ จะทำประมาณ 500 500 วันนี้จะทำบอกกูแล้ว ซอยเอฟซีประมาณ 500 เขาเบิ่งมาชมประมาณกันมีโชคมีลาภ ชมหลาย มาชม เลขธูปประมาณ 8 ค่ำนี้ขอให้มีโชคมีลาภ เด้อ สิ่งใดที่ข้างหน้าอยากเห็น ที่ไม่ขอวันที่หนึ่งวันที่เด้อ เด้อ ซอยที่ประมาณ ครับ สรุปแล้ว สรุปตัวเลขเนาะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ พ่อหมานก็จุดได้ 146 เต็มๆ ขอบารมีปู่ทุกองค์ทุกพระนาม ปู่ศรีโทยาปทุมมา พ่อหมานพารวยก็ได้บอกเพิ่นไว้แล้วว่า คันเลขตัวนี้ออกวันที่ 16 นี่ พ่อหมานก็สิมีแนวในใจให้เพิ่นนี่ล่ะ ให้ปู่ศรีโทยาปทุมมานี่ล่ะ บอกเพิ่นไว้แล้ว บอกกล่าวทุกเพิ่นไว้แล้ว เพิ่นก็รับรู้ อยู่ซื่อๆ ไฟนี่ก็กระพริบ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  บาดเดียวนี่ก็บ่กระพริบเลย สรุปแล้วขอให้เอฟซีของพ่อสมานผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมพ่อสมานพารวย งวดวันที่ 16 ปังๆ ขอให้เอฟซีของพ่อสมานพารวย ให้มีโชคมีลาภ ให้ถืกหวยรวยเบอร์ไปทั่วหน้าทั่วตาเด้อครับ งวดนี้ก็ติดตามพ่อสมานใหม่ 15 ค่ำ พ่อหมานก็สิจุดใหม่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้รอบ 8 ค่ำ เพิ่นก็ได้รับรู้แล้ว เดี๋ยวนี้ก็ไฟก็กระพริบกระพริบ เพิ่นฮู้แล้วว่าเพิ่นได้ให้ตัวนี้แล้ว ตรงๆ เลย ก็พ่อสมานพารวยก็มีเพียงส่ำนี้ ของวดหน้า 15 ค่ำ ขอติดตามพ่อสมานพารวยใหม่เด้อครับ งวดนี้ก็ขอสวัสดีครับ